To Colorado 47.
สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hitman ในปี 2016 นะครับในภารกิจที่
The militia has taken up HQ at an old apricot farm
5 กันแล้วเราจะมา สังหารเป้าหมาย 4 คนด้วยกัน
and appear to be training for a series of coordinated strikes
เป็นหน่วยปฏิบัติการฐานรับจ้างสายรับ
ranging from cyber attacks to full-blown guerrilla warfare.
แฮกเกอร์นะครับ ซึ่ง ก่อการร้าย หนึ่งใน 4 เป้า หมายของเราคือบุคคลที่
The Shadow Client appears to unite specialists and radicals from all over the map,
จะนำสาวเราไปถึงเป้าหมาย ก็คือเบาะแสของลูกค้าในเงามืดของเรานะ
mercenaries and terrorists, hackers and spies joined by an unknown common cause.
ครับ เรามา ดูกันว่า วันนี้มันเป็นใคร
Satellite scans indicate that the commander is below ground
อาจจะไปเร็วกันนิดนึงพูด น้อยหน่อยนะฮะภารกิจนี้เราต้องฆ่า
inside an old tornado shelter.
4 คน ผมจะพยายามทำให้มัน เร็วที่สุด
Only Rose appears to have access, however,
เท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ
so to get inside,
เราต้องไปลุย กัน
you'll need to get creative. This environment is hostile and highly alert,
ผมชอบชุด สูท Agent 47 มากใส่ชุด นี้มึงแตกต่างมากกูว่า 4 ด่านก่อนหน้านี้
so tread carefully.
มึงยังไม่ค่อยแตกต่างพอใส่ชุดนี้ในด่านนี้โหจะแตกต่างเลย
Good luck, 47.
โจะ ไปกันเร็วๆฆ่า4 คนมันต้องใช้เวลาความเฉียบคมสูง
So, who's the freak in the mask? The freak?
Ezra Berg, legendary Mossad operative who specializes in chemical interrogation techniques,
โอเค ใจเย็นๆ
is here at the compound to interrogate a prisoner.
อุ้ยแม่งมีคนเห็นไอ้เหี้ย นั่นเห็นกูอีก
My notes indicate he's set up a makeshift drug lab in a garage,
แล้ว เห็นกูตลอดกูเล่นกี่รอบก็เห็นกูไอ้ เวรนั่นน่ะ
and it looks like he's spending a lot of his time in the basement. Could be an opportunity there, 47.
ใจเย็นๆ
Up and running.
เห็นไหมวะ ไม่เห็นหรอกเนาะ ไม่เห็นนะใจเย็นๆนะไม่เห็นนะมึงอย่าตาดีนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะเพื่อน โอเค ลืมเอาปืนมา ไปรุย ไม่เห็นกูหรอก ละเล่นซ้อมนะไม่เคยโดนจับได้นะเล่นจริงนะมึงเห็นตลอดกูไม่เข้าใจมึงเพิ่ม status เพิ่มความแม่นยำเพิ่ม INT เพิ่ม DEX หรือยังไง
Listen up.
ค่อยๆไปค่อยๆไป
We're dealing with
อย่าอกอาร์กอย่าอกอาร์ก
highly volatile
เป้าหมายเรายังอยู่อีกไกล
Nitro
You know, back in the day with the Tigers, if people weren't as close as you are right now,
นี่คือเป้าหมายเราอีกตัวหนึ่ง แต่อย่าไป สะดุด
you'd just shoot them.
เป้าหมายของเรา4 คนนี้ นี่จะเดินป้วนเปี้ยนเต็มเลยบางทีมันก็อยู่ด้วยกันบางทีมันก็อยู่แยกกัน
When I cop out of
Yes, ma'am.
ผมมีจุดหนึ่งที่จะฆ่า2คนพร้อมกันได้แต่ว่าจะต้องฆ่าคนหนึ่งก่อน ฆ่าเดียวกัน
So this test that Rose has planned seems kind of cruel, doesn't it? I mean, I'm no softie or anything, but it feels excessive to me.
She's got it coming.
เนี่ยเคยมายืนฟัง
Penelope Graves is still new to this outfit, and it looks like Rose is going to test her dedication to the cause.
ข้างไกลๆกว่า นี้นะไม่ได้ นะตรงเนี้ ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต้องมายืนฟังใกล้ๆด้วยไม่ งั้นไม่ได้ข้อมูล
He's arranged for one of the communications technicians to act as an outside agent.
เซ็ง เลยต้องยืนฟังใกล้ๆด้วย
The tech is supposed to show her an Interpol badge and escort her to the slurry pit,
ไป เรารีบไปนิดนึง วิ่งเล่น ได้นะครับเราเป็น หน่วยทหารอยู่แล้วมันเชื่ออย่างนั้นนะ
asking her to betray the militia. Might I suggest a last-minute recasting, 47?
วิ่งได้ทำภารกิจอย่างรวดเร็ว มันอยู่ตรงนั้นคนที่เราจะจับ เราจะมารอเขาที่นี่ นั่นคือเป้าหมายที่เราจะต้องเอาข้อมูลไปหลอกล่อเป้าหมายหนึ่งคนเพื่อจะแบล็กเมย์โอเค หวังว่าเป้าหมายคงไม่เดินมานะ
No, it's not helping. What did this sound?
โจะ ล่อถูกคนไหมเออถูกคนขอบคุณครับ เออนั่นแหละ เรามันเปิดเครื่องกัน
What?
เนียนกิฟ เนียนกิฟอย่าเห็นนะมึงนะโอ้โหเห็นนี่เฮี้ยเลยนะเนี่ย เร็วๆรีบลากมารีบลากมาเพื่อนให้ไวเลย กูเป็นมือสังหารที่กระเลิงมาก นี่กูอยากได้การ์ดข้อมูลโอเคตอนนี้เราพร้อมที่จะไปคุยกับเป้าหมายแล้วเพื่อหลอกล่อเธอ เราจะได้สังหารเธอด้วยวิธีที่ไม่ใช่ยิงกับรัดคอนะ เราอาจจะต้องรอนิดนึง เพราะว่าเหมือนเธอจะเข้าไปสวนดอกไม้ไม่รู้เข้าไปดมอะไรหรือเปล่า
It's funny, thinking about it. A weapon shows you I really
ไอ้นั่น รู้จักเรา ต้องระวังนิด นึงอย่าโอ๊กอาร์ค
Press that trigger and stand up for yourself.
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บยืนจุดนี้ เพราะว่าไอ้นั่นรู้จัก
What I'm saying is that a weapon like a
เรา รอทอล์กรอคุยกับเพโนโลปี้ ไม่รู้มึงจะเข้าไปยืนตรงนั้นหรือเข้าไปคุยโทรศัพท์นี่แหละเราต้องรอจุดนี้เป็น position ที่ดีที่สุดคือหลายมุมมากที่มีคนรู้จักกู โอเคเพื่อหลอกล่อเธอและจะได้สังหารเธออย่างง่ายดายโดยการแบล็กเมย์เธอในข้อมูลที่เราไปหลอยออกมา อาจจะต้องรอสักนิดนึง ใช่ Hitman เป็นเกมนอกจากจะต้องพลิกแพลงแฝงตัวรอบเร้นแล้วคุณจะต้องรอเป้าหมาย การจัดกะจังหวะ timing ที่เหมาะสม นั่นคือมือสังหาร Hitman Agent 47 มันมาแล้วกำลังพูดคอนเซ็ปต์ยังไม่เสร็จเลย
That is Penelope Graves, acclaimed anti-terror analyst. Strange to see her as part of this crowd.
Penelope Graves, we need to talk.
You're...
นี่โวการ์ดโชว์
What is this?
I'll explain everything at the slurry pit. It will be in your best interest.
เดี๋ยวผมจะอธิบายที่หลังไปเจอที่จุดนั้น พบ
Do as I say.
I understand. I'll see you there.
มึงต้องซียูที่นั่นอยู่แล้วมึงไม่ต้องเห็นกูนะ ไปเราไปรอเธอที่จุด เดิม
That is Sean Rose,
อ้าว กูไม่ได้อยากจะมึงกูยังไม่ได้ฆ่ามึงกูยังไม่อยากฆ่ามึงตอนนี้
terrorist turned insurgent.
จริงๆฆ่าโดยใช้รถทับก็ได้นะแต่มันต้องหลอกล่อหันมาทางนี้อีกนะเนี่ย เราใช้สูตรนี้ก็ได้ กูเข้าทางนี้ก็ได้ โอเคน่าจะเดินทางมาแล้ว คนที่เราจะต้องสังหาร รอคอยอย่างใจเย็น เราไปขโมยข้อมูลลับเกี่ยวกับสิ่งที่เธอปกปิดไว้เพื่อหลอกล่อเธอมาที่นี่แบล็กเมย์เธอทำให้กาดสองคนหนีไปแล้วก็จัดการฆ่าเธอโดยการผลักให้จมน้ำตาย ซึ่งถ้าเอาปืนยิงธรรมดามันง่ายมากรัดคอนี่ง่ายมากเลย
Miss Graves,
โอ เค
you are being recruited back into Interpol as an insider.
What?
อันนี้ต้องรอ Agent 47กับเป้าหมายคุยกันก่อนนะเพื่อหลอกล่อเธอให้
Who are you anyway? How did you find me?
ไล่ไอ้สองกาดคน นี้ไปไม่งั้นเราจะฆ่าในระหว่างที่สองคนนี้ติดตามอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เพราะอันนี้
That is not important. Think about this carefully. You could provide us with valuable intel.
ติดตามเป็นตูดเลย ขี้ติดตูดเลยอะไม่รู้มึงจะ
If you cooperate, the agency will overlook your unfortunate transgression.
ตามอีเจ๊นี่ ขนาดไหนมันจ่ายเงินมึงเท่าไหร่เนี่ยพวกมึงตามกันขนาดเนี้ย ถ้ามันไปขี้มึงจะไปนั่งเป็นเพื่อนไหม เนี่ย
And what if I refuse, huh? If I scream and get the guards here?
ฮะเดี๋ยวนะมึงจะ
I wouldn't do that if I were you.
ร้องเหรอ ถ้าเป็นมึงกู จะไม่ร้องนะถ้ามึงร้องกูก็ยิงอยู่ดีอะ
Might prove unhealthy. I'll give you a few moments to think about it.
ถ้ามึงวิ่งกูยิงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก กูมีแผนสำรอง เสมอ
Good work, 47. This should give her something to think about.
โอเค
All right. Okay, I need to clear my head and have some privacy here. Look, I appreciate that you've been assigned to protect
สิ่งที่เราต้องใช้บ่อย สุดคือเหรียญ
me, but please just leave me alone for a few.
นั่นแหละมึงได้เวลาคิดมันไล่กาดไปแล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะฆ่าเธอ แต่อย่าลืมยังมีหมอนั่นเยี่ยวอยู่
Think, Graves. How did they get to you?
เรียบร้อยไม่มีคนเห็นไอ้หมอนั่นเยี่ยวพอดี
Graves is down. Excellent work, 47.
ฟึบอ้อมนิดนึง อ้อมนิดนึงโอเคไม่มีใครสังเกตเห็น เป้าหมายที่หนึ่งล่วงไปแล้วเหลืออีก3คราวนี้เราจะเก็บ2เป้าหมายพร้อมกัน
Oh, you were at Jordan Cross's funeral, huh?
I have to say,
So what's this I hear about a training accident?
it's
Go check on Burgess.
That would be Burgess.
A battering ram has injured one of the strike team, point man by the name of Burgess.
โอเคทีนี้ เราจะ ต้อง คืออันนี้จะซ้อม ปฏิบัติการในการทำภารกิจสังหารนะครับ
And according to those militiamen, Maya Parvati oversees training.
สิ่งที่เรา จะต้องทำก็คือ
Sounds promising.
ปลอมตัวเป็น หน่วยปฏิบัติ
I suggest you infiltrate the strike team, 47.
การหนึ่งคนในนั้น
Perhaps you can relieve the hapless point man of his duties.
แล้วก็สังหาร เป้าหมายซะ ค่อยๆเดินอย่างใจเย็น การช่วงชิงชุดนั้นมันต้องใช้เทคนิคกันนิดนึง อันนี้ไม่มีอะไรมาก จะมีหมอนั่นนั่งอยู่ ไม่ต้องสนใจ เฮ้ย คนที่ไปคือมันเว้ย เฮ้ย ผมไม่เคยหลอกไอ้นี่ได้เลยนะ
No, that didn't just... Ah!
โอเค ใจเย็นๆนิดนึง ที่เราต้องการคือชุดของมัน แล้วก็ปืน จึ๊บ ออกไป อย่างเนียนๆ อย่างใจเย็น เรียบเนียน
Just cross your fingers that the damn thing doesn't fail.
ไม่ไหวติง
Rose gets a lot of
ทีนี้เราต้องไป ที่นัดซุ่มซ้อม
hell. Guess he and his boss should have thought of that before he moved HQ in the middle of friggin' nowhere.
อันนี้เราวิ่งได้นะ ไม่น่าจะมีคนรู้จักเราแล้วแถวนี้ เพราะว่าเราเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษในการทำภารกิจสังหาร
So I just found out that Parvati was a Tamil tiger.
That's it! Let loose on that hip! What's up?
That is Maya Parvati,
โอเคเราต้อง คุยกับหนึ่งในเป้า
Sri Lankan assassin turned pirate
หมายเพราะว่าเราล้อม
turned insurgent.
ที่จริงไอ้คนที่เราปลอมชุดมานี่มันเจ็บขา มันเลยทำภารกิจ ไม่ได้
I'm back.
Well, well, our very own punching bag.
โอเค เราจะบอกว่าขากูดีขึ้นแล้ว กู พร้อมที่จะทำซ้อมทำภารกิจ
Any broken bones?
สังหารแล้ว
Wounded pride, that's all.
Good to hear. All right, head over to the briefing area. We'll resume in a moment.
โอเค เราต้องเปิดเครื่องตรงนี้ทิ้งไว้นะ
Rose, Parvati, the point man is back in action.
และที่สำคัญคือต้องรอไอ้ สองคนนี้เดินไปก่อนด้วย
Capture your
ไม่งั้นมันจะเห็น เรา
side will be waiting.
นี่รอไอ้นี่ด้วย ตาดีอ่ะ ผมเห็นมันหลายทีแล้ว ตาดีเหลือเกิน แอบเปิดอย่างเนียนๆ แล้วก็ รีบนิดนึงครับ รีบนิดนึงทำเวลา เก็บโคบาเตรียมไว้เลย เพราะเราต้องใช้ โอเค
All right, people, let's get to it. Burgess is back.
โอเค
We're finally ready to make this happen.
นั่งฟังภารกิจ
I expect you all to know this by heart.
จะมี การรถดักด้าน หน้าแล้วชนด้านข้าง แล้วยิงเป้าหมายจากด้านข้าง
But in case amnesia has set in,
รถ ฆ่าให้ตายหมด
here's the sequence.
แล้วของมา
Advance to the car with haste. Eliminate the passengers.
เป้าหมายคนนี้
Retrieve the briefcase.
จะมีแฟนของเธอด้วยเราสามารถฆ่า
Extract.
2คนพร้อมกันในจุดนี้ได้
Got that? And remember,
ถ้าทำ
speed and accuracy is the name of the game.
ครบนะ เราจะต้อง ซ้อมให้ผ่านในช็อตเดียว
All right.
ไม่งั้น2คน นี้จะไม่ยืนใกล้กัน
Now go pick up your weapons and get in position.
ผมเคยลองแล้วยิงพลาดแล้ว ทดสอบใหม่
Move out!
มันจะไม่ยืนใกล้กันเด็ดขาด
Let loose on that hippie commie pinko queer.
Keep it real, man.
ยืนใน position ต้องรีบยิงด้วยนะ เล็งไว้รอเลยตัวแรกนี่ อย่างนี้เลย รอครับ ต้องให้ผ่านในครั้งเดียวนะ ไม่งั้นเราจะฆ่า2คนพร้อมกันไม่ได้ รอคอย อย่างใจเย็น เอาหรือยัง มึงเอาหรือยัง เอาหรือยัง ยังไม่เอาเหรอ กูก็พร้อมแล้วนี่ รออะไรกันนะ
Rose.
Parvati, please proceed. Pretend I'm not here.
Not a problem.
โอ้โห อ๋อ ต้องรอให้แฟนมันมาอีก
All right, let's go again. On your marks. Ready, set, execute. Retrieve the documents and extract.
เร็ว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 23 วิต้องทำให้ผ่านในครั้งเดียวด้วยนะ โอเค แล้วก็มากดปุ่ม โจ๊ะ เสร็จในครั้งเดียว โอเค ถือว่ารอบนี้ทำเวลาดีมาก รอกดปุ่ม รอให้ ผู้ชายคนนี้หันหลังนะ
Nicely done, 47.
หัน หลัง
Parvati won't know what hit her.
เพื่อความปลอดภัยผมขอ
Good speed,
save ก่อนได้ไหมเนี่ย โอ เค save ไปก่อนเพื่อความชัวร์กลัวพลาดเหลือ
accuracy, but coordination needs to improve.
เกิน
The point is to build up muscle memory.
ต้องรอให้
Perfect sequence of synchronized motion.
ไอ้ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตรงรถเนี่ย หันไปหาเจ๊คน
You need to be able to pull this off sleeping.
นั้นก่อน แล้วเดินไปที่เส้น
Pass.
อย่างใจเย็น
Your point man was spectacular.
I don't know.
Nicely done, 47.
โอเคเรียบร้อย
Two flies with one swat.
เสร็จไปหนึ่งต่อไปภารกิจต่อไปเราจะฆ่า
Maya Parvati is down.
อีกคนหนึ่ง
Good work.
Try again.
งงอะไร กูก็แค่เดินมา สงสัย ทำเป็นสงสัย สิ่งที่เราต้องใช้คือเหรียญ
Oh.
อ้าวไม่สนใจเว้ย กูทำพลาดแล้วนี่ เอาไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนั้น แล้วรีบวิ่ง
What the?
อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะจัดการการ์ดคนนี้
Release.
โอ้บัดซบ โอ้ shit
You're under arrest. Put those
โอ้ให้ตายเถอะ กูเกลียดมึง
hands up.
มาก
No sudden moves.
เดี๋ยว
Sir, do you understand what I'm saying?
กูจะเข้าไปทำไม กูขอทะลุมิติ เอาเริ่มใหม่แล้วกันนะ โอเค กลับมาจากประตูมิติ ลุยกันเลย กูจะเคลียร์พวกมึงสองตัวได้ กูใช้เวลานานมาก ไปทำภารกิจกันต่อ
No, you're not allowed to be here, sir. Please leave.
ไอ้ ห่ากูใส่ชุดผิดอีก
I need you to stop, sir. That's good, sir. Keep going.
เวรกรรมแท้ๆเลย ชุดนี้ได้ไหม กูก็ลืมเปลี่ยนชุดอีกไปแต่ค่ายสองตัวนี้ ได้นะ ให้กูเข้าบ้านเถอะนะ
Hi there, Grunt.
คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องค่ายสองตัวนั้นใช้เวลานานเท่าไหร่
So you're saying that thing made Ezra Berg's interrogation mask?
That's what it does. It's a 3D printer.
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
The guy Ezra Berg has tied up in the interrogation room. He's one of the enemy's couriers.
เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่นะ เราต้อง ตอนแรกผมคิดว่าจะ แต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้เลย คิดว่านะ
The interrogator, Ezra Berg. He's got more drugs than we got out of the makeshift lab.
โอเค เราจะลบกล้องวงจรปิด ได้ไหม เอาไรหอยหลอดนี่มายืนทำเหี้ยอะไรนี่เฮ้ย
It's terminated.
เอ้ยผิดแผนไปหมด ผิดแผนไปหมด ได้เลยมั้งเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทีนี้ลากไกลเลย กูจะต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย เพราะเวลามันคลาดเคลื่อนนะ ได้ตื่นเต้นแล้วกูซ้อมมาไม่เคยตรงกับที่กูซ้อมสักรอบเลย เพื่อจะไปเอาปืนให้มันเนียนหน่อยมันจะได้ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ โอเค กำลังคิดอยู่ ผมขึ้นไปจัดการตรงนู้นก่อนดีกว่า โอเคไม่มีคนคุยกันขอบคุณมาก ไม่รู้มึงจะมาอยากคุยกันอะไรกันเวลานี้ อย่านะอย่าบอกว่ามึงจะเดินไปนะ จัดการกล้องวงจรปิดก่อนนะครับเพื่อความเนียนกริป เราจัดการเครื่องปรินเตอร์ก่อนดูสิจะทำได้ไหม งงสงสัยใครรู้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
You know, whoa.
มึงจะเช็คไหม เดินไปอย่างเนียนๆไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้โอเค
What is going on here? So annoying.
ใจเย็นๆใจเย็นๆปกติผมจะต้องฆ่าเป้าหมายก่อนแล้วค่อยมาเอาหน้ากากนะแต่ว่าคิดไปคิดมากูมาเอาหน้ากากเลยก็ได้มั้งเนี่ย มีใครมาไหมไม่มีโอเค โอเค สัญญาณชีพไปอย่างนี้ เป้าหมายเรามาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือไปดักรอที่ห้องแห่งความบรรลัย เราออกจากห้องนี้ไม่ได้เราไปจากห้องนี้ดีกว่า โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆให้มันเนียนกริปเราต้องทำอะไรให้มันเนียนกริป เราจะหลอกล่อ เอ๊ะ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอวะ โอเค สิ่งที่เราต้องทำคือรอเป้าหมายกลับมา แล้วก็จัดการซ่อนศพแล้วกลับเข้าไปในบ้านนะครับ โอ้โห ตรงนี้แม่งยากสุด ยากเลยสองคนนี้นี่ ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งหายนะ มันจะเดินมาเห็นทันที ตะกี้เราหลอกล่อทำให้เป้าหมายนี่สับสน ดูซิว่ามันจะมาไหม เป็นการรู้สึก mission หลังๆของ Hitman มันทำปวดหัวจริงคือ พวกมึงสอดรู้สอดเห็นกันมาก เฮ้ย เพื่อนกูหายคือก็ใช่อยู่ความเป็นจริง มึงไม่ต้องอยากจะรู้อะไรขนาดนั้นก็ได้ โอเค ดูจาก minimap เป้าหมายสุดท้ายของเรากำลังวิ่งออกมาจะมันมาที่นี่แหละ เราต้องรอมันหน่อย ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว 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 ตรงมาที่โกดังแห่งนี้นะครับ เข้ามาประตู เราไม่ต้องทำอะไรมาก ระวังกับดักไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือเก็บศพเท่านั้นเอง ทุกอย่างก็จะเนียนกริบ
That is Ezra Berg, former Mossad interrogator. His services are in demand at the moment.
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่เก็บศพมันเท่านั้น
That's all targets taken care of, 47.
โอเคแค่นั้นแหละ สิ่งที่ เราต้องทำทำแค่นี้แหละ
Now gain access to the tornado shelter.
เนียนกริบครับ เนียนกริบ ขอแค่อย่าให้มีใครสอดรู้สอดเห็นเท่านั้นก็พอ
Rise and shine! This time it's for real.
Kitchen is clear. Out.
มีใครเห็นรู้จักเราไหม เราต้องออกไปอย่างใจเย็น ข้างล่างมีคนไหม มีไหม ไม่มีรีบไป
Corridor clear.
โจ๊ะสแกนหน้ารีบออก โอเค
The plot thickens.
ปกติผมจะต้องฆ่าไอ้หน้ากากอะ ก่อนแล้วค่อย
Someone left in a hurry.
เอามาเอาตัว
Sean Rose was not the shadow client.
สแกนหน้า แต่ คิดไปคิดมาเอาตัวสแกนหน้าก่อน ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผม
That much is clear.
เคยเอายาก
Whoever commands the militia, they got out just in time.
มากเลยตัวสแกนหน้าเนี่ย โอเค
Look around, 47. We're getting closer.
เราต้องมอง หานะครับว่าลูกค้าในเงามืดของเราคือใคร โอ้โห มึงวางแผนผ่านได้สุดยอด มาก
Someone's done their homework.
บางคนทำการบ้าน
Look how far it dates back.
ดูที่ข้อมูลสิ
Hayamoto, Beldingford, Delvarde. The shadow client has been tracking you for decades.
Now, how is that possible?
อ๋อ เป้าหมายในเงามืดของเรา มันตามนายหรือเปล่า
It isn't. Every one of those missions were branded as unsolved or accidents. He must have been looking for a pattern, a certain MO, which would mean...
He knows me.
เขารู้จักผม
Well, at least this shortens the list.
ถ้างั้นก็ช่วยได้เยอะ คนในรายชื่อจะได้น้อยลง คนที่รู้จักเอเจนต์47กันเลย มันเป็นใครกัน
Some kind of network.
อย่างกับข้อมูลนะ เดี๋ยวนะทำไมไอ้รูปบนนั้นมันหน้าคุ้นๆทุกตัวเลย
Power players from all sectors.
Familiar faces, too.
หน้าตาคุ้นๆนะ
Thomas Cross,
โทมัส ครอส
Klaus Strandberg,
ครอสตาร์เบิร์ก
Ether.
ไอ้นักกอล์ฟด้วย
And that's missing banker Eugene Cobb. Well, well.
There's a name.
มีชื่อด้วย Providence
Providence.
What?
อะไรนะ
No.
ไม่
No, it can't be.
เป็นไปไม่ได้
The hit hand.
มือที่ถูกซ่อนเร้น
Thought they were a myth.
A hypothesis, nothing more. The idea that a small cabal of kingmakers, controlling enough corporate and political leaders, could effectively run the world in secret.
อ๋อเป็นภารกิจลับนะครับใน การควบคุม
Maybe not so hypothetical.
Keep looking, 47.
มองหาต่อ ไป 47พวกเราต้องการข้อมูลทั้งหมด
We need full disclosure.
ที่น่าตกใจไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะ
Found something.
ผมเจออะไรบางอย่าง
Soders? But that would mean
โซเดอร์ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันในคนที่ไม่ชอบเราแต่แรกนี่
Providence has infiltrated ICA,
เขาเป็นหน่วย อ๋อ
and Eric Soders
ICA อ๋อ เป็นคน ของ ICA ไอสารเลวนั่น
is their operative. Bastard! It all fits. He was the one who persuaded the rest of the ICA board to greenlight this operation.
ไอ้นี่จะต้องเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังแน่ๆเลย
This changes everything.
ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแล้ว
Get out, 47. We got what we came for.
ออกจากที่นั่น 47
What about the Shadow Client?
แล้วจะ เอาไงกับลูกค้าของเรา
He is no longer our primary concern.
ไม่ต้องสนใจ
ICA has been compromised.
ICA แน่ๆ
I always wondered if Providence was real, but I never actually. I will need to confer with the board, but mark my words, 47.
อย่างเท่ Agent 47
This will have consequences.
กลับบ้านเก่าภารกิจเสร็จสิ้นเป็นภารกิจที่กูเหนื่อยมาก ไปแล้วกูกลับบ้านนอน